คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง TEX ZED เหมือนเดิม มาครับ รอบนี้ทุน หนึ่งหมื่นเหมือนเดิมนะเพื่อน เพราะว่ารอบที่แล้วเราแตกแสนแล้วนะครับ มารอบนี้เราก็ชิวๆแล้วกันนะเพื่อน ไหวชิวอะครับ โอ้โหโบนัสช่วงนี้กำลังแตกนะเพื่อน เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห คุยเพลินๆนะเพื่อน อะไรของมันวะ เดี๋ยวลองร้อยห้าสิบไปลองเชิงมันก่อน ไปสามร้อย เฮ้ย มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย มึงว่าวเยอะขนาดนี้ ไปครับ รอบนี้เรามาแบบชิลๆครับ เพราะเพราะบวกหนักๆไปแล้วนะเพื่อน จัดให้ตามคำขอไปแล้วนะครับ ทุนเยอะนะเพื่อน ไปเจ็ดร้อยห้าสิบเลย ตูมเดียวคืน สวยดิ เอาบอกแล้วตูมเดียวคืน แม่ง ต้องให้ใช้ไม้เด็ดนะเพื่อน อุ้ยเต็มอู่เต็มเครื่องสองทีติด ดาบมา สวย ฟรีไป สวย ดาบมาแถวแรก โอ้เต็มเครื่องสองทีติดเพื่อนๆเอ้ย กดลงเบ็ดปุ๊บแม่งแตกเฉย มงกุฎได้ใช้หรือเปล่า ไม่ได้ใช้มงกุฎโอ้โห ทีนึง โอ้โหมึงแตกน้อยจัดเลยว่ะ สองพันเก้ามาครับ กลับมาบวกแล้วนะเพื่อน ไป โลมาช่วยชีวิตครับ อุ้ยคิดว่าเต็ม เนี่ย แถวสามนะดาบมาสักตัวนะ ดาบมาดิ ดาบมาครับ ดาบ ดาบไม่มาว่ะ มาตานี้ ไปเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ขึ้นเจ็ดร้อยห้าสิบหน่อย องุ่นต่อ โลต่อ เฮ้ย ไม่ใช่ แจกัน พูดผิดนะเพื่อน มา เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ อืม ตึงๆไป โอ้เข้าเนื้ออีกแล้วอ่ะ อุ้ย โลไม่เต็มไม่งั้นหอมหวานเลยอ่ะ เข้าทุนอีกแล้วนะเพื่อน โอ้ย แถวสองโลไม่ลงให้ โอ้ น่าจะตึงไปว่ะ ไป ลงสามร้อย เปิดเทอร์โบ บึ้มไหม ไปครับ ขึ้นเจ็ดร้อยห้าสิบ มา ผมว่ามันต้องมาภายในสองที หนึ่ง สอง โอ้โห แย่แล้ว เพื่อนๆเอ๋ย โอ้ พอไปสามแม่งเอ้ย จบกัน จบกันที่ทำมา แตกสิงโตเฉย โอ้ มา คืนหน่อย คืนหน่อยครับ คืนหน่อยครับ โอ้โห ไม่คืนว่ะ แตกเสย เอ้ย มา เริ่มมา เริ่มมาเว้ย อุ้ย งามดิครับ งามหยดย้อยไปเลย ลองเจ็ดร้อยห้าสิบไหม เติม เติม เกือบฟรีนะเพื่อน เกือบฟรีนะ มา ขอแค่ทีเดียวอ่ะ ขอแค่ทีเดียว ขอแค่ทีเดียว โอ้ย เกือบเกิด ไม่เกิดว่ะ มันดูดว่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ อืม ทำไงดีวะเพื่อนเอ้ย เจ็ดร้อยห้าสิบไม่แตกอ่ะ โลมาให้หน่อยนะ สวยเลยอ่ะ เรียบร้อย แบบนี้ ห้าวไว้หน่อย โอ้ ห้าวไว้ว่ะ เรียบร้อย แม่งเอ้ย ห้าวไป โอ้โห คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อน สั้นหน่อยนะครับ โอ้โห คืนเขาไปว่ะ รอบที่แล้วอุตส่าห์บวกมาเยอะนะ รอบนี้ก็เจ็บตัวไปนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ